ตอนมือปราบขยะพิทักษ์โลก
นี่พวกนายรอฉันด้วยดิ
ฮะ
ไปไม่รอเลยอะ
ระวัง
อะไรเหรอว้ายบอกช้าไปแล้วต่อย
จะใครแซวฮะ
อุ้ยดูดิน่าเครียดมาเลยเฮ้ยเพ่นกันดีกว่านะพวกเรา
กระป๋องนี่ลุงขอนะ
ขอโทษครับคุณลุง
เอาขยะไปขายเหรอคะ
อันนั้นนะพวกหนูไม่รู้เหรอว่าลุงก็คือมือปราบขยะพิทักษ์โลก
โอ้มือปราบขยะ
ตอนนี้โลกกำลังเรียกหาผู้ที่จะมารักษาโลกนี้เอาไว้ที่ไหนมีขยะลุงพร้อมจะบุกตะลุยไปทุกตรอกซอกซอยก็ไม่เลือก
ว้าวเท่จังเลยมือปราบขยะ
แต่ว่าตอนนี้เจ้าผู้ปีศาจขยะยิ่งนับวันยิ่งเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆโลกก็ยิ่งร้อนมากขึ้นและเมื่อถึงตอนนั้นแล้วโลกคงถึงการอวสานแน่เลย
เราต้องช่วยโลกของเรา
ใช่แล้วหัวใจสำคัญก็คือการลดขยะโดยการแยกขยะแล้วนำเข้ากระบวนการรีไซเคิลเพื่อนำกลับมาใช้ใหม่ยังไงล่ะอย่าลืมนะว่าคนตัวเล็กๆอย่างพวกเราก็มีส่วนช่วยโลกได้
เราต้องร่วมมือกันปราบขยะช่วยลดโลกร้อน
เอ๊ะแต่ว่าแสนดีว่าตอนนี้พวกเราไปโรงเรียนสายแล้วล่ะ
แย่แล้วรีบไปเถอะ
บ๊ายบายนะ
ช่วยกันหน่อยนะจ๊ะเด็กๆจ๋า